หมานเต้าบ่ บ่าวเกด
พบเต่ากลางทางนั่น
<laughs> ของกินกะเนื้อเน้นๆ มื้อนี้นะ
มันแล่นบ่
มันต้องเห็นเรื่อยๆ ธรรมดาเนาะ ครับ ทักทายสบายดีและกะสวัสดีทุกๆ ท่านที่กำลังติดตามและกะฮับชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเพชร แสนสนะ มื้อนี้กะอยู่ป่าเป็นมื้อสุดท้ายพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิได้พี่เหลือหรือบ่กะมาลุ้นติดตามรับชมเบิ่งนำเดียวนะ เดี๋ยวสิออกไปหาลัดเสาก่อนพี่น้องเอ้ย ไก่หันอยู่แคมบอดนี่ เดี๋ยวสิไปจอบไก่นี่นะ แล้วกะสิได้หาจอบเบิ่งเนื้อเลย เซิงนี้นะ มาลุ้นเบิ่งนำเดียวพี่น้อง มื้อสุดท้ายว่าสิได้พี่เหลือหรือบ่ มีได้ซ้ำพี่น้องเอ้ย มันเห็นข้อยก่อนนะ ไก่สองโตเมื่อกี้นะ ไก่แม่ตัวหนึ่ง ไก่ผู้ตัวหนึ่ง สิได้เลาะไปต่อกัน พอดีว่าไก่โซงนี้นี่ มันหันนี่มันลงคอนแล้วได้ มันมีหันตะดึกพี่น้องเอ้ย โอ้ เมื่อกี้นี่ย่างออกมากลางดานนี่พัดเห็นไก่ง่อยกระโปดอยู่พี่น้องเอ้ย ไก่แม่นะ ข้อยไปอยู่บ่อนแปดเลย ข้อยซึ่งจึกแล้วก็บินไปพร้อมมันก็ได้ เดี๋ยวสิเลาะไปทางพุทางตัดขาแดงพี่น้อง เพราะว่าทางบ่าวเกตเพิ่นขึ้นไปแล้ว ทางเทิงก็ได้ ย่างเลาะมาค่อนข้างจะไกลได้แล้วพี่น้องเอ้ย มื้อนี้นี่ไก่มีหันนะ สมอยอยู่ หันตัวเดียวนึงมื้อเช้าเนี่ย เลาะมาทางพี้ยังมีหันเลย โอ้ย ทุกคน ไก่ลงกินน้ำสองโตเมื่อกี้นะ พู้นนะ ໄລຍະກະປະມານເກືອບ 100 ແມັດນະ. ພໍດີມັນກໍເຫັນຂ້ອຍພໍດີນະ ແລ່ນຂຶ້ນພ້ອມ. ໄກ່ຫັນຢູ່ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄກ່ໂຕນີ້ກໍຫັນ 3 ບາດມິດເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມັນຫັນເອົາໂຕແມ່ນະ ໄກ່ໂຕເກົ່າແຫຼະ ໄກ່ໂຕຂ້ອຍເຈີຢູ່ຫ້ວຍນະ.
ສຽງກະຮອກພີ່ນ້ອງ. ມາໝ່ອງນີ້ເຈີໝາກໄມ້ນະພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ໝາກຢາງນະ. ເພາະວ່າຕົ້ນນີ້ນີ້ເຫັນໜ້າຈະເຫົ່ານະ. ແລ້ວກະມີໝາກງຽວພ້ອມໝ່ອງນີ້ນະ. ໝາກງຽວກະຄ້າຍໆໝາກລິນຈີແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ໝາກງຽວເປາະນະ. ທັງໝາກຢາງທັງໝາກງຽວຢູ່ໝ່ອງນີ້ ຍັງດົກສະຫຼານຢູ່. ຫຼົ່ນກອງກະພູນຢູ່ນະ. ໝາກຢາງພ້ອມ ໝາກງຽວພ້ອມ ຢູ່ບ່ອນດຽວເລີຍ. ກະຮອກນີ້ເຫົ່າແນ່ນອນນະ.
โอ้ ออกมามื้อนี้นี่ ไก่ພໍແຕ່ເຫັນມັນພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຫັນໄກ່ສາມໂຕນະ ມັນຢູ່ໄກກະລະ ບໍ່ໄດ້ຈັດມັນຊ້ຳ ບໍ່ໄດ້ເພິ່ນເລີຍ. ດຽວບັດນີ້ກະຊິໄດ້ເດີນທາງເລາະຫາບ່ອນລະ. ເອົາ ໂອເຄ ຂ້ອຍກະເດີນທາງຮອດທີ່ພັກແລ້ວນະ ມາຮອດແລ້ວກະ ດຽວຊິຫາໜຶ້ງເຂົ້າກ່ອນ ດັງໄຟໜຶ້ງເຂົ້າກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເລີ່ມສວາຍແລ້ວນະ ທາງທີມງານກໍຍັງມີເຮົາມາ. ມາຫາຂອງຢູ່ຂອງກິນໃນປ່າກັນນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ມີຄ່ອຍແນ່ນອນນະ. ໄປມື້ນີ້ກໍໄກ່ກໍພໍແຕ່ເຈີ ມັນເຫັນຜູ້ເຈົ້າກ່ອນເລີຍໆ. ປີ້ງອັນນີ້ກໍມີແຕ່ມົດດຳທັງໝົດນະ ກໍເລີຍເອົາມາເສບເຄືອໄຟນີ້ຊິ. ໜຶ້ງເຂົ້າກະຖືວ່າສຸກແລ້ວຮຽບຮ້ອຍພີ່ນ້ອງ ມີແຕ່ຊິຖ້າທີມງານເຮົາມານະ. ດຽວຖ້າລຸ້ນເບິ່ງວ່າເພິ່ນຊິໝານພີເລີຫຼືບໍ່ ເຫັນວ່າເຊີເພິ່ນມີໝານແລ້ວກະຊິໄດ້ກິນໂຕທີ່ປີ້ງອຸ່ນໄວ້ແລ້ວລະ. ເຫັນວ່າເຊີເພິ່ນໝານກະຊິໄດ້ພໍໄດ້ເຮັດຂອງຢູ່ຂອງກິນ.
เว้าไม่ได้เด้ มื้อสุดท้ายบางทีทางทีมงานชวนไปหามก็อาจจะเป็นไปได้เด้ แต่เปอร์เซ็นต์ที่คาดว่าสิเป็นไปได้ก็จาก 100 ก็น่าจะมีอยู่เปอร์เซ็นต์หนึ่งพี่น้อง ที่สิได้ไปหามนะ โอกาสมันน้อยช่วงนี้นะ เพราะว่ายามนี้มันยังเป็นยามแล้งอยู่พี่น้อง ใบตองห้าวมันยังหลายอยู่ กบกาบกบกาบอยู่ โป๊ะยังกินมีหมดนะ เห็นฤดูฝนละ ฝนตกหลายๆนี่ละโป๊ะกินหมด โป๊ะหาบกินหมด ใบตองตัวมันหล่นนั่นนะ มันเลยย่างจอบง่ายนะ เดี๋ยววันนี้ก็มีแต่สิได้พักผ่อนท่าทีมงานก่อน นั่งพักไปเหิงเติบ ทางบ่าวเกตเพิ่นก็เดินทางเข้ามาละ โอ้ เข้ามาแล้วก็ไปหาอาบน้ำแล้วได้ เมื่อยแฮงเพิ่นว่า หมดแฮงเลย สรุปกะไม่มีเพื่อได้เพื่อนะ มื้อนี้นะ มื้อสุดท้ายแฮงบ่ได้เพื่อ <laughs> เพิ่นว่าเห็นกระเหาะกินมะยาง หกเจ็ด อัน ห้าหกโตนะ หกโต เยอะยายเยอะยาย เพิ่นไปจะจอบไก่ จะได้ไก่ เอาไปเอามาไก่ก็บ่ได้ กระเหาะก็บ่ได้ เดี๋ยววันนี้สิหาเฮ็ดของอยู่ของกินก่อน กินข้าวแล้วก็สิได้เดินทางกลับเลยละ ขี้กระแหนงก็ละมารอบนี้นะ มีหมานนะ สรุปเมนูอาหารเฮากะกินเมนูปิ้งมื้อนี้พี่น้องเอ้ย จกทึ่นได้ ปิ้งไก่ แล้วก็ปิ้งนกคอ ที่แรกนะฮะว่าสิเอามื้อฝากมื้อต้อนทางครอบครัวอยู่บ้าน แต่มันมีหมานแล้วจำเป็นต้องได้กินนะ ทางบ่าวเกตกะไปเช้านี่กะ เพิ่นเว้า หมานเต่าบ่บ่าวเกต
พบเต่ากลางทางนั่น
<laughs> มีแม่นเป็นครอบพบเต่าบ่ จังมีได้เพิ่นนะ
จังหวะเขาบอกหมาน หมานเด้อ หมานเด้อ เขาหลักมัน ไม่หมาน
มื้อวานนี้ข้อยไป ข้อยก็พบเต่า เต่าประมาณโลนึงนี่แหละ ข้อยตบหลังมัน 3 บาท ข้อยว่าหมาน หมาน หมาน ไปผัดเจอแล่น เจอแล่นย่าไปเจอไก่
เต่าได้เนาะ ไม่ได้
หาเห็นหลายอยู่เนอะเนาะ
อ๋อ นะ เฮาโตมันกินมะยาง
กินมะยางนะ
โต ไม่ได้ยิงมัน
น่าเสียดายเนาะ มันจะได้ตัวใหญ่มีจัก
อย่ายิงไก่ อันเด้ ไก่บินมาในนี้ถึงโอ้ยโล
สรุปไม่ได้พี่เลยซ้ำ
สรุปไม่ได้จังอัน
<laughs> นะ กินอันนี้แหละพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิหาตำแจ่วก่อน ตำแจ่วกินกับ
นี่ปิ้งนกนะ นกข้อตัวนี้นะ นี่ไก่
แม่แตน ท่านได้ตำฉันก็ลงละ แม่งนี่ มักอะไรโคก ລ້າງມາກີ້ນີ້ ตอมแซวๆ แมง ปิ้งแฮมๆ สุกแล้วตัวนี้นะ ปิ้งไก่ก็สุกแล้วนะ แมงอันนี้นี่หลายๆ โอ้ ตำหมากปิดไว้กะ ปิดอยู่เฮา
ตำหน้าตำตาอยู่
ของกินกะเนื้อเน้นๆ มื้อนี้นะ มาเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวเทกนำเดียว
มาเด้อ มาเด้อ มาเด้อ
แซ่บอยู่บ่เกต
แซ่บอยู่
ตัวหอยอยู่เนาะ
ชิ้นองมา
ชิ้นอง อยากกินซี้นหมูเบิ่งเด้ คือเลยแซ่บ
ย่างบกใหญ่ไปแล้ว อดน้ำ
<laughs> มีเห็นยามนี้เนาะ มันมีดุดบ่เลย มีแต่ดุดรอบก่อนเนาะ
ยามนี้คือมีหมูนี่ ไปเคิงเห็นยอดก็ห้อยนึง
เอา โอเค หลังจากที่กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วกะ ข้อยกะสิได้หาเก็บเครื่องเก็บของก่อน เครื่องเก็บของแล้วกะสิได้พาเดียวเดินทางกลับละ มาป่ารอบนี้กะมีหมานพี่น้องเอ้ย หาเลาะเบิ่งเห็ดกะบ่ได้นะ เห็ด เนื่องจากมันออกแต่รอบก่อนนะ เห็ดนะ ออกแต่รอบก่อนนะ มันกะแก่หมดแล้วนะ แม่จันดีเพิ่นเอากระสอบมา เพิ่นว่าเก็บเห็ดมาได้เด้อว่ะ ได้แต่กระสอบมือคือเก่า <laughs> ได้กระสอบหนึ่ง หาเห็ดเสือบ่ได้จักดอก เอ้า คลิปนี้กะสิได้ขอถ่ายให้พี่น้องเบิ่งส่ำนี้ก่อน ขอบคุณขอบใจหลายสำหรับการติดตามและก็รับชม